สวัสดียามเย็นวันนี้นะคะ <laughs> คุณนายคำวงนะคะ คุณนายคำวง คุณนายคำวงอยู่ที่หมู่บ้านชาวเขาพัทยานะคะ ยามเย็นๆแบบนี้ก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จกินน้ำอะไรเสร็จก็จะเข้าสู่กกหลักที่นอนนะคะ อันนี้ก็คือสบายๆนะคะ เดี๋ยวตอนกลางคืนก่อนจะนอนอีกก็จะมาโยนอีกนะคะ ไม่มี <laughs> ไม่มีคำว่าโยนแค่นี้นะคะ โยนทั้งวัน <laughs> เยวงก็ทานเรื่อยๆค่ะ เยวงแกชอบทานไปเรื่อยๆ แล้วถ้าฝนตกนางก็จะเล่นสปานะคะ จะขุดหลุม จะขุดหลุมแล้วก็มาเล่นสปา ความสุขของนางก็คือได้เล่นสปาแล้วก็ตื่นสายๆ ใครจะไปไหนมาไหนเยวงไม่เคยสนใจเยวงก็ตื่นอยู่ที่เจ็ดโมงงั้นก็หกโมงครึ่ง ชิวๆค่ะ ส่วนทางโน้นก็จะเป็นคุณนายสีไพรนะคะ อยู่ทางโน้น บังอยู่ สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคุณนายสีไพรกันนะคะ ยามเย็นนะคะ ไปดูคุณนายสีไพรกัน คุณนายสีไพร แม่ควานฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่องคุณ ชื่อช่องยายคำวงนะคะ ชื่อช่องพังคำวงนะคะ เนี่ยค่ะ คุณสีไพรค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดียามเย็นทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามทาง YouTube นะคะ ช่องพังคำวงนะคะ ช่องพังคำวงนะคะ ก็จะมีคุณนายสีไพรกับคุณนายคำวงนะคะ ต้นไม้สวยไหม ต้นหญ้าสวยนะคะ สวยเนาะ ก็จะเต็มล้อมรอบ แม่ควานก็อยู่ที่หมู่บ้านชาวเขาพัทยานะคะ แม่แม่แม่ควานก็อยู่ที่นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ <laughs> อันยาสยาคุณยายแซ่บบัวแซ่บบัวอร่อยเนาะยายเนาะ เรื่อยๆ เหนื่อยก็นั่ง หิวก็กิน เห็นข้างหลังไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นสนามยิงปืนนะคะ เป็นสนามยิงปืน อร่อยเนาะยายเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะไปทำกับข้าวต่อนะคะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ของคุณยายพังคำวงด้วยนะคะ พังคำวงนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย